魔法はもう解かれた。湧き立つほどの愛でハラハラ閉ざされ楽の渦。東京京都揺らいだ。信じすぎたのキスが無表情ぶっ壊されてく。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mio Studio สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นข้อมูลตัวละครประวัติของน้องโยชิโนะเรื่องราวในอดีตของเธอมีความเป็นมาอย่างไร และโยชินอนเป็นตัวอะไรกันแน่ ถึงสามารถพูดได้และขยับได้เหมือนเป็นคนละคนกับโยชิโนะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครฮิเมคาวะโยชิโนะสัดส่วนหน้าอก 73 เอว 55 สะโพก 78 ส่วนสูง 144 เซนติเมตร อายุทางร่างกาย 13-14 ปี อายุจริง 40 ปี วันเกิดเกิดวันที่ 20 มีนาคม ทูตสวรรค์ประจำตัวคือซัตคีเอล หรือซาโดเกล status ของโยชิโนะ ความแข็งแกร่ง 95 ความสมดุล 82 พลังวิญญาณ 199 ความเร็ว 212 สติปัญญา 152 ความสามารถของซัตคีเอลของโยชิโนะ รูปร่างของมันคือกระต่ายสีขาวขนาดยักษ์ ซึ่งมีจิตใจและความรู้สึกเป็นของตัวเอง กระต่ายตัวนี้คืออีกนิสัยของโยชิโนะ หรือก็คือหุ่นมือของโยชิโนะ โยชินอนนั่นเอง ที่เป็นหุ่นมือรูปแบบกระต่าย เจ้าตัวนี้ได้มีจิตใจจริงๆ และกลายเป็นทูตสวรรค์ของโยชิโนะ สามารถพูดโต้ตอบได้ และยังมีความรู้สึกเป็นของตัวเองอีกด้วย โดยมันจะมีชีวิตได้ก็ต่อเมื่ออยู่บนมือของใครสักคนเท่านั้น และตาของโยชิโนะกับตาของโยชินอนจะใช้ร่วมกัน สิ่งที่โยชิโนะเห็นก็คือสิ่งที่โยชินอนเห็นด้วย โยชินอนเป็นตัวตนอีกด้านของโยชิโนะที่มีทั้งความกล้าแสดงออกและไม่กลัวสิ่งใด เป็นฮีโร่และเป็นตัวตนที่โยชิโนะใฝ่ฝัน ตัวโยชิโนะเป็นเด็กขี้อายไม่กล้าแสดงออก และกลัวสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่รู้จัก ดังนั้นเลยมี2ตัวตนในคนเดียวนั่นเอง พลังหลักๆของโยชิโนะคือการใช้ความเย็นไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำแข็งได้ตามใจนึก แช่แข็งศัตรู ใช้น้ำแข็งมาเป็นเกราะป้องกัน และโจมตีด้วยไอเย็นแช่แข็งเพื่อทำ damage ใส่ศัตรู กระต่ายยักษ์นั้นสามารถสร้างพายุน้ำแข็งขึ้นมาได้ ใครที่เข้าใกล้จะโดนน้ำแข็งแหลมๆพุ่งแทงทะลุร่าง และซักคีเอลกระต่ายยักษ์ก็ยังมีร่างสมบูรณ์ที่ตัวใหญ่เท่าตึกเลยทีเดียว มีพลังทำลายล้างที่สามารถแช่แข็งเมืองเทนกูได้เลย และยังสามารถทำให้ฝนตกลงมาได้ ในตอนที่เธอมีอารมณ์ที่เศร้า หรืออารมณ์ไม่คงที่ ตัวเธอนั้นยังมีร่างเกราะภูตที่รวมร่างกับทูตสวรรค์อยู่ด้วยนะ เป็นร่างซักคีเอล Frozen Armor เป็นร่างที่ทำให้ทูตสวรรค์กระต่ายยักษ์เปลี่ยนรูปร่างเป็นชุดเกราะอันทรงพลังมาสวมใส่ให้ผู้ใช้ และยังทน damage ได้มากกว่าผู้ตนอื่นหลายเท่า ยกตัวอย่างเช่น การต่อสู้ของเหล่าเซเล โยชิโนะเป็นคนเดียวที่ชนะการต่อสู้ในสภาพชุดเกราะแตกหักร้าวไปหมด แต่ก็ยังยืนไหวในการต่อสู้ได้ และมีท่าไม้ตายก็คือการใช้สว่านน้ำแข็งในการทะลวงศัตรูนั่นเอง และยังมีร่างพลิกผันอีกด้วยนะ แต่เป็นแค่ตัวละคร art design เอาไว้เฉยๆ ไม่ได้นำมาใช้จริงๆนั่นเองนะครับผม แต่ก็ออก figure มาขายนะ ประวัติและอดีตของโยชิโนะย้อนกลับไปเมื่อ 26 ปีก่อน โยชิโนะเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ร่างกายไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว เธอไม่มีพ่อ เธอมีแม่ชื่อว่าฮิเมคาวะนางิสะ เธอมักจะมาเยี่ยมโยชิโนะอยู่เสมอ สำหรับโยชิโนะห้องและหน้าต่างของห้องพยาบาลแคบๆนี้ คือโลกทั้งใบที่เธอรู้จัก อยู่มาวันหนึ่งนางิสะแม่ของเธอได้มอบตุ๊กตากระต่ายชื่อว่าโยชินอนให้กับโยชิโนะ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนคุณแม่ที่คอยดูแลโยชิโนะเวลาเธอติดงานจนไม่มีเวลาว่างมาเยี่ยมโยชิโนะและโยชิโนะเองก็เลยเริ่มทำตุ๊กตาให้กับคุณแม่บ้าง เป็นตุ๊กตากระต่ายตัวเล็กชื่อว่าจูเนียร์แต่ยังไม่ทันได้มอบให้โยชิโนะก็ได้ข่าวว่าแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตทำให้โยชิโนะจิตตกและเกิดอาการช็อกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกและกำลังจะตายทันใดนั้นเองแฟนทอมก็ปรากฏตัวขึ้นมาและมอบเซฟิล่าซัตคิเอลให้กับเธอเพื่อช่วยชีวิตโยชิโนะเอาไว้แลกกับการลบความทรงจำโยชิโนะที่ได้กลายเป็นภูตก็หนีออกไปจากโรงพยาบาลทันทีและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวกับตุ๊กตาคู่ใจของเธอโยชิโนะนั่นเองเรื่องราวหลังจากนั้นก็เจอกับชิโดและก็โดนเปิดใจตามฉบับอนิเมะที่คุณดูนั่นเองนะเวลาผ่านไป1 ปีโยชิโนะได้ไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อนึกถึงความทรงจำเก่าๆเมื่อ 26 ปีก่อนนางพยาบาลที่ดูแลโยชิโนะเมื่อ 26 ปีก่อนก็จำโยชิโนะได้และตกใจว่าโยชิโนะยังไม่ตายและยังมีชีวิตอยู่หรอแต่ก็แปลกใจว่าทำไมตัวไม่โตขึ้นเลยนาซึมิเลยช่วยแถว่าเป็นลูกสาวของโยชิโนะนางพยาบาลคนนั้นก็เชื่อและมอบตุ๊กตาจูเนียร์ที่เก็บเอาไว้มาตลอดให้กับโยชิโนะเพื่อให้เธอเอาไปมอบให้กับคุณแม่ของเธอ เธอรับมันมาอย่างมีความสุขและดีใจมากที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้กลับมา เรื่องราวของโยชิโนะก็มีเหล่าๆนี้ครับ ชอบเรื่องราวอันนุ่มฟูของน้องกันหรือเปล่า ถึงจะมีอดีตที่เลวร้าย แต่ตอนนี้น้องก็มีความสุขดี น้องเข้มแข็งได้ โดยไม่ต้องพึ่งโยชินอน แถมยังมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย และยังมีผัวอย่างนัตสึมิอีกด้วย แค่นี้ก็ทำให้น้องมีความสุขมากแล้วล่ะ ถ้าชอบคลิปตัวละครของน้องก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
優しく触れる手を引いて飛び込んだ未知なる世界、あなた。